สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ป๊าดที่โถ แม่มินนี่เฮ็ดหยังเด้เนาะ หือ ทำอะไรกินเนาะ
แกะปลาไว้นี่
ข่อยบ่ไหวเด้ ข่อยยืนตากแดดอยู่นี่ ตากล้อง บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง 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 เข้ามาทางในก่อนพี่น้องเนาะ
เฮ็ดมื้อวานนี่มันบ่ได้กินพี่น้อง
เป็นแนวใดจังว่าบ่ได้กิน
มันมาแต่ลูกงาน
มาแต่เฮ็ดเวียก เลยบ่มีเวลา
ก็เลยเอามาให้ลุงกี้เฮ็ด
โดย โดย โดย
กินก็อร่อยอาจารย์ แซ่บ กินน้ำยาปลานิล
ยาปลานิล ปลาเทนบ่ซื้อปลานิล
เคยละ
เคยละ <laughs> เคยละออกปลาพี่น้องเอ้ย แม่มินนี่ออกข้าวปุ้น
ได้อยากจะมาออกกันเด้อพี่น้อง อันเบิดมื้ออันกินฟรีแล้ว
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
มีแต่เสียเงินได้บัดนี้
เสียเงินแล้วออกกันแล้วอยาก
โอ้ย โดย โดย เมื่อวานนี่กินฟรีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเฮือนแม่มินนี่
นี่ออกกันเคยละซื้อปลา
ข้าวปุ้น หรือว่าซี้นวานนี่ กินฟรี โอ้ แม่นางเทนออกกะปิบ่นะ โดย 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 ร่วมด้วยช่วยกัน
ของฟรีบ่มีทุกมื้อเด้อพี่น้อง
โอกาสดีๆ ไม่มีบ่อยๆ เนาะ นี่พี่น้องเนาะ แม่มินนี่เพิ่นแกะซี้นปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ย โดย โดย ประมาณพุ้นแหละ ปลานิลเนาะ
ข้าวปุ้นเหลืออยู่ถุงหนึ่งเด้
5 โลบ่นะ
จังหวะฮอดบ่
เหลือถุงหนึ่งเนาะ โดย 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 เป็นตาแซ่บแท้เนาะ คือครึมๆ อยู่ ฝนอยากตกบ่จัก
มาซื้อให้กินได้ในตู้พี่
ไอ้ที่หาเจ้าเลี้ยงซุปเปอร์นี่ เจ้าผู้มานมา เสียบ เสียบ เสียบค่ะ
นี่พี่น้อง เจ้คนสวยทางนั้นเนาะ เพิ่นมาแต่เวียก กับอาจารย์พี่น้องเอ้ย มือคีย์บอร์ด โอ้
กินลงไปแซ่บ
กินลงไปแซ่บ <laughs> แม่น้องเทนกำลัง เจ้าขายของให้ลูกค้าเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกค้ากับทีมงานเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ขายทีมงานแหละเพิ่นก็ได้ ถ้าทีมงานบ่อุดหนุนทางอื่นก็บ่อุดหนุนปานใดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แรกๆก็ต้องแม่นทีมงานเนาะ
แม่น
โดยแม่มินี่ได้ซื้อหยังแน่ล่ะ
ยัง
ยังบ่ได้ซื้อบ่
มีแต่
มีแต่หลวงพี่เนาะ โดย แม่มินี่เพิ่นยังบ่ได้ซื้อเพิ่นว่า เอ้าเพราะว่าแฟบก็ยังมีเนาะยังบ่ทันหมด <laughs> ขนม ซื้อแต่ขนมเนาะ ซื้อขนมให้น้องมินมื้อน่ะเด้ ซื้อขนมให้น้องมินมื้อนะ
ลูกค้าเขาห่านก็เลยกระจึกพี่น้อง
โดยสิชุลมุนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ซื้อกระตาพร้อมได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ลุงเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยเป็นไข้เป็นหนาวโอ้ยลมก็ได้เนาะ อากาศแปรปรวนพี่น้องเอ้ย เอ้พี่น้องตัดภาพมาทางนี้
สบายดีพี่น้อง หายน้ำมันไว้พี่น้อง
เคยล่ะให้น้ำมันไว้ขายเพิ่นว่า
แม่เมื่อกี้อาจารย์เพิ่นจัดไปสองลิตร
ลูกค้าเพิ่นก็อาจารย์ฮะสองพู
ดู
โอ้โดยอาจารย์เพิ่นอุดหนุนสองขวดพู เพิ่นสิไปไสเนาะ เพิ่นสิเมื่อบ้านบ่
เฮา
โดยพี่น้องเอ้ย
ขายแบบใส่ขวดนี่เลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ขวดเนาะบ่ได้เอาเฟิร์สไม้ไปบ่
ไม้เลยลุง
เออไม้แหละเออ
เฮายังมือใหม่เฮาใส่สายตาบ่ได้
แม่นเฮาสิ เอาสายตาวัดบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยยังมือใหม่เนาะ จักหน่อยมันสิเกินลิตรบ่อายหลุบเด้เนาะ
เกินคันรูปคันบ่พอผัดรูปอีกลูกค้าเขาสิมาแต่เดียว
แม่นคันสิเอาน้อยแล้วก็โพดเด้พี่น้องเอ้ยย้านลูกค้า บ่มาอุดหนุนเนาะอันใดก็ได้ คันสิให้น้อยโพดพัด ให้ลูกค้าติอันใดก็ได้คันสิหลายพัด
หลายก็บ่ได้
เฮาพัดลุบอันใดก็ได้เนาะ ฮักพี่เสียดายน้องพี่น้องเอ้ย ต้องเอาไม้ไว้เคยล่าเพิ่นว่า ไม้ขีดไว้เฮายังมือใหม่ยังกำหนดบ่ทันได้เนาะ เฟิร์สเพิ่นก็ใหญ่ๆเพิ่นไม้ก็ได้ จักสิ
เอาเลยว่าอย่าแจก
พอดีแล้วว่าเอ้ย
อย่าลูก
พอดีแล้วเรือมันอยากหลายเพิ่นบ่จัก
เอาเลยเนาะ ลืมได้หนึ่งบ่เป็นหยัง
โดย ให้
แบ่งปันกันไป
<laughs> แบ่งปันกันไป เนาะ โด
พอดีก็ได้หลายกว่านี้นึง
ย พอบ่ให้เทื่อละสองขวดน่ะบ่
3 ขวด
ถ้าผมมีอยู่
คันขวดน้อยนะขวดละ20 บาทพี่น้องขวดละ20,000
โดย
40 บาทเนาะอะไรขวดละ40มีสองแบบพี่น้องอีกลิตรหนึ่งนี่50
โดย
บาท ตัว ลงหน่อยหนึ่งนะ40 บาท
มีสองแบบเนาะ
มีสองราคามีสองแบบ
เออ ตัวขวดใหญ่นี่50บ่เนี่ย
โดยอันนี้ 50 เงินกีบ
อ๋อ โดยขวด 50พี่น้องเนาะ
25,000
โอ้ ไม่ 25 บ่ถืกเด้อบ่าวเอ้ย เออ คันเงินบาทนะ 50 โย คัน 50 บาทมัน 30 ปลายพุ้นเด้เนาะ ต้องเอาเงินกีบซื้อพี่น้อง มันจังได้ดี เอาเงินบาทนี่ลุบ เออ โอ้ เดี๋ยวข้อยสิซื้อเงินกีบก่อนนี่ เออ โอ้ คันเป็นลิตรนะ 50 บาทพี่น้องเอ้ย ถ้าเงินกีบ 25,000 พะว่า บ้านข้อยน่ะ 33 โลดได <laughs> เขาเจ้าบ่ได้ลุดเด้อ โอเค พี่น้องเอ้ย ลูกค้าเพิ่นก็ได้ โดย สบายดีอาจารย์ สิไปทางใดดีเนาะ โดย
มาแวะร้าน
ปาดที่โถเนาะ อาจารย์อยู่บ้านคณาจารย์บ่
แม่น ใกล้กันเนี่ย หน้าอยู่หั่น
โอ้
กินข้าวป่า
โดย โดย โดย
แนวคิดวางแผนเอามื้ออื่น สิพาล่างไป
โดย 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 โดย
กุ้งหลาย
โดย สิไปกินข้าวป่าเนาะ
ไล่เพิ่นนี้ลงสอนครับ
โดย โอ้ โดย โดย นี่เจ้เพิ่นสิลงสอนกุ้งสู่อาจารย์กินเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ไปที่นี่ จักไปใส่แล้วแหละ นั่นน่ะดูแล้วเนาะ
เนาะ เฮ้ย ทางนี้สาวแคทพี่น้องเอ้ย ใส่ไก่น้อยไปใช่ไหม
เด้อยู่นำเอื้อย
โอ้
ซี่ไป ที่ลูกน้องฉะนั้นกุ้ง
สิดูดบ่ โดย โดย คันสิว่าง คันว่างสิไปหลิ้นนำอยู่เนาะ โดย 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 ป๊าด จักเหมายังเด้เจ้เอ้ยโพ ทั้งกระต่าทั้งหวดเลยโพ
ครับ จะไปหาเห็ดหาแหย่หมูแดง บวชแหย่หมูแดง
เออ แม่นแหย่หมูแดง
เออ เอา
แหย่หมูแดงอยู่ในนาเฮาแล้ว บ่ได้มีใส่
อันนั้นใด ดู <laughs> คะแนนนี่อาจารย์ต้องเก็บภาษีนำเพิ่นได้บัดนี้ โดย ต้องอัน โดย โดย โดย
เก็บมาเทื่อก็แบ่งให้อยู่
โอ้ โดย โดย โดย
หักมานไม่ได้หาเห็ดปวก
โอ้ เพิ่นก็มานเนาะ โดย สบายดีเจ๊ โดย
ว่าหั่นเนาะ อัน
โดย
นะ มันไปยังไปก้นยังแมงกะพรุนกับแม่มันน่ะ
โดย
มันเห็นอยู่มันว่าเห็ดน่ะ เฮาว่าเห็ดคือเนื้อมันว่าเห็ด
โอ้ เด็กน้อยเขาเจ้าบ่จักเนาะ
ไปเห็นเก็บเอา
โดย
อยู่ในหั่น
ก็เป็นจนสิค่ำเนาะ
โดย โดย โดย
ไปว่าเต้บ่
ป๊าดเถอะเนาะ
เด็กน้อยมาก้นแมงกะพรุน
ก้นแมงกะพรุนแม่เหยียบเบิด
โดย
เฮาว่าเห็ดขี้เบื่อ
โอ้ โดย โดย เด็กน้อยเพิ่นบ่จักเนาะ โดย เพิ่น เอามาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอ้ย แม่มินี่ตำแหลกแล้วมาทางนี้ ตำหยังให้เราอีกบัดนี้ ตำก้าง
ตำก้างไปต้มเอาน้ำนัวมาก่อน
เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง มาเบิ่งบ่าวมีเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น ปาดติโต หดลวงๆเลย น้ำเพิ่นก็ได้ โดย
แล้วแต่ตอนมันเฮ็ดน้ำมัน
โดย เป็นตาเสียดายพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่สองหม้อบักใหญ่ของแม่มินนี่นะ เสียหมด บูดถิ่มหมดเลย เบิ่งเนื้อปลานิลเด้อ บักหลายๆ นี่พี่น้องเอ้ยบ่มีเพิ่น
โอ้กลิ่นมันก็เตะลงทางหลุมเนาะ โอ้ สร้างนี่
โอ้ยสร้างมาเนาะ กูคิดฮอดบ้านสีเขียวเด้ว่า <laughs> สร้างมา <laughs> หอมเด้ นี่พี่น้องเอ้ยขัวกะทิ
ใส่กระซ้ายได้มั้ย
โดย ลุงกีมันมาใส่กระส่ายน้ำแน่ หอมหัวแดงน้ำแน่ลุงกีว่าป้าดพี่น้องเอ้ย
กระซ้ายก็เอามาจากสุรินทร์
กระส่ายนั่นได้ป้าดพี่น้องเอ้ยแม่น้องเทนเอามาแต่สุรินทร์พู้
แถวบ้านเฮาบ่มีเลย
เออบ่มีเนาะลุง
ตลาดยังบ่มีขายอ่ะ
กระส่ายนั่นได้ แต่เก่าคือเนาะอยู่ไทยมีเนาะเฮามีเนาะแต่เก่าเนาะอิหยังก็ได้
บ้านเฮาเขาบ่ค่อยนิยมกินนะ
ใส่แป้งนัวพี่น้องเอ้ย ก็น้ำตาลบ่ตาล
ตาลทราย
ทรายแน่พี่น้องเนาะ
ใส่รสดี
ขัวน้ำหนาก็แม่นพี่น้องเนาะ น้ำหนากระปุ่น พาดหอมขนาดเลย
ปลาโลหนึ่งบ่ได้ฮอดโลอยู่
น่าสิฮอดอยู่ไอ้เพราะว่ามันตัวใหญ่ ข้อยว่าน่าสิฮอดอยู่
ปลาหนึ่งกิโลละ100 บาท
<laughs> กิโลละ100ได้พี่น้องเอ้ยแถวหันค่า อยู่เมืองน่ะเท่าไรก็ไอ้50บ่
50 90บ่ แม่นอยู่
บ่ฮอดแล้ว90
80เนาะ
โดยประมาณ80
กิโลละ50
โดยบ้านเฮาพัดโลละ100เด้เขาเจ้าก็กินกำไรตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เจ้ายังบ่ได้เมื่อบ้านใช่ไหมไอ้มื้อนี้ โอ้บ่มียังบ่ได้เมื่อบ้านเลยพี่น้องเอ้ย ใส่
ใส่กะปิ
กะปิบาทเนี่ยบาทตัวนี้แหละพี่น้องครับ ให้หมดปองแล้วบ่อ้ายเลยได้
เพราะบ่ได้ใส่ปลาแดกเด้
โดย
ใส่กะปิแทน
เอาใส่กะปิแทนเนาะ โดย ใส่กะปิแทนปลาแดกพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นว่า เออคันกะปิอันนั้นบ่ได้เฮาใส่กะปิปองน้อยนี่ก็ได้เนาะ
คั่วให้มันหอม
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
หอมจริง
โอ้ ใส่กะปินำ เพิ่มความหอม เพิ่มความนัว
น้ำน้องชายมันคือไป
ปาดที่โทพี่น้องเอ้ย
จะได้ไป
เนื้อปลา
โอ้ย
ตื่มน้ำอีกลูกกี้ ตื่มดอกไอ้นี่ เขาสิตักเอาน้ำ
ตื่มก็ได้
<laughs> เนื้อหลายอยู่บ่
มันเข้มข้นอยู่
โดย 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 เมื่อกี้เอาลงเลยพี่น้องเอ้ย
ตื่มพอดีค่ะ
โอ้ย มันเขาสิตัก
อ๋อ นี่อยากกินข้นๆ เลย
เอา สองไอ้น้องสิตีกันเลยพี่น้องเอ้ย แม่มินนี่อยากกินแบบใสๆ สาวลาเขาจะกินแบบข้นๆ เอ้า
อยากกินแบบใสๆ อยากห่อเมือ
อยากห่อเมือบ้านอีกแหละ อ้าว พี่น้องเอ้ย
ตอนมัน
ได้ตอนมา พะยังอยากไป อยากห่อน้ำเขาเจ้าเมือบาดนี่
เปลี่ยนน้ำเด้
เอาตอนมาเปลี่ยนน้ำ แม่น โอ้ย
ไปเอาตอนมาเปลี่ยนน้ำจ้า
ชิมเบิ่งแล้วสามารถกินได้แล้วบ่ลุงกี้นี่ เพราะว่าเพิ่นปรุงเลยเนาะ เขาปรุงในเนื้อปลาเลยพี่น้องเอ้ย ลุงกี้
มันก็เข้มข้นนะ
โดย ลุงกี้เพิ่นปรุงเรียบร้อยตอนเพิ่นขั่วน้ำหนาเนาะ แกงอ่องตอง เออ หนึ่งในนั้นก็มีข่อยแหละ <laughs> เออ หิวข้าวเลย กินปั่นทุนเมื่อกี้นี่สองสามคำพี่น้องเอ้ย บ่ไหว บ่าย 2 แล้ว ลุงกี้บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่จักนี่ น่ะ ข้าวเช้าเด้
กินแล้ว
เออ ใครอยู่ ข้าวเที่ยงลุงกี้บ่ทันได้กินซ้ำพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มื้อวานนี่ก็บ่ได้มีเวลากินหยังซ้ำนะ ข้าวปุ้นก็กินจับสองจับ ซี้นหยังก็บ่ได้กิน วิ่งหน้าวิ่งหลังกันแล้ว
อ้าว โรงทานก็ยังมาแจกพวก
เออ อิหยังกัน โรงทานก็แป๊บเดียว
หมด ใครแต่บ่เฮิงบ่ได้เนาะ คนหลายพี่น้องเอ้ย วานนี่ หากน้ำน่ะพอดีเนาะ เฮาว่าเนาะ
น้ำน่ะพอดี
โดย
บ่ มันแจกหลายอย่าง เขาเจ้าก็มีแจกของหวาน แจกไอติมสองรสแต่เขาเหมาเบิด
แม่น โอ้
เขาพอลองทำเนี่ยเขาก็เหมาแจก
โดย
แล้วมีอีกคันหนึ่งที่เจ้าหนึ่ง
เขาเจ้าก็เหมาอีก
เหมาแจก
คันแม่นมาอีก เจ้าว่าได้ขายอีกเนาะ อย่าเขาเจ้าเหมาอีกเฮาว่า
เมื่อวานแบบบ่ได้
อาเจอาเฮียเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย ที่โทโกงบ่ลงบ่นี่
แล้วรอแป๊บนึง บ่มีลูกชิ้นนะ
โดยบ่มีลูกชิ้นมื้อนี้เนาะ มื้อวานนี่แม่มินนี่เฮ็ดมีลูกชิ้นอยู่โลหนึ่ง ตีนไก่ก็โลหนึ่ง
บูดซ้ำ
บูดซ้ำ รวมกันสองหม้อนี่สิลื่นหม้อนี่อยู่ดอก ของหม้อบักใหญ่หนึ่ง บูดซ้ำ เสียดายของพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วลุงกี้ว่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ
ไปเตรียม ไปเตรียม
เตรียม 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 เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้
เตี้ยงเตี้ยง เอายังเนาะบัดนี้เนาะ
อ้าว แม่น้องเติ้ลพี่น้องเอ้ย
เขาได้มาได้
หลงแหละ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สำบายดี